หมดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ คิดถึงชิคกี้พายไหมคะ คิดถึงใช่ไหมล่ะ ขอจับมือหน่อยสิคะ สบายดีไหมคะทุกคนคะ ชิคกี้พายเชื่อว่าทุกคนต้องสบายดีแน่นอนนะคะ วันนี้ค่ะชิคกี้พายดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายจะมากินนี่ค่ะวุ้นแก้วของชิคกี้พายว้าวเยอะมากนะคะ ชิคกี้พายไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดกี่แก้วนะคะ แล้วชิคกี้พายจะกินหมดหรือเปล่า อย่าลืมให้กำลังใจชิคกี้พายนะคะ ชิคกี้พายรอช้าไม่ไหวแล้วค่ะ ลงมือกินกันเลย แล้วชิคกี้พายก็จะโชว์นี่ให้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว้าว นี่นะคะ เวลากินวุ้นค่ะ เราต้องกินแบบนี้ค่ะ โอ้ยไม่ลงอ่ะ โอ้โอ้ อุ้ยทำไมกินยากโอเค ลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมคะ ว้าว นิ่มนิ่มนิ่มมากนะคะ โอเคค่ะ แก้วที่หนึ่งนะคะ ชิคกี้พายแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยนะคะ เพราะนิ่มมากนะคะ ว้าว ยากมากชิคกี้พายว่าชิคกี้พายคงต้องได้ใช้ช้อนแล้วนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะ มันออกมาไม่หมดอ่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ยากมาก โอเคค่ะ ชิคกี้พายได้ช้อนมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะใช้ช้อนนะคะ ตกลงในนี้ สีแดงนี้ได้กลิ่น strawberry เลยนะคะ ชิคกี้พายชอบมากค่ะ มันอร่อยอร่อย ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะชิมสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ สีม่วงนะคะ เป็นรสองุ่นแน่นอนค่ะ ว้าว กลิ่นหอมนะคะ หอมมาก ว้าว ดูค่ะ ทุกคนค่ะ ดูนะคะ นิ่มมาก ชิคกี้พายขอใช้มือหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน นิ่มจริงๆ อร่อยมาก ได้กลิ่นองุ่นเลยนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากด้วยนะคะ พอดีพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิคกี้พายกลัวว่ามันจะเปื้อนเสื้อของชิคกี้พายนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายเป็นคนกินเลอะเทอะนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายขอใส่ผ้ากันเปื้อนของชิคกี้พายก่อนนะคะ นี่ค่ะผ้ากันเปื้อนของชิคกี้พาย ใส่ก่อนนะคะ ขอเวลานอก เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิคกี้พายกินต่อเลยค่ะ ว้าว มันตกลงไปในอีกแก้วหนึ่งอะ หลายๆคนนะคะว่าชิคกี้พายทำไมชอบตะโกนนะคะชิคกี้พายไม่ได้ตะโกนนะคะทุกคนชิคกี้พายเพียงแค่ตื่นเต้นค่ะเวลาชิคกี้พายได้กินนะคะขอโทษด้วยนะคะ ว้าววุ้นของชิคกี้พายเนี่ยนะคะมันอร่อยมากค่ะจริงๆทุกคนคะนี่ค่ะอร่อยอร่อย ตอนนี้ชิคกี้พายยังชิลมากนะคะเพราะว่าชิคกี้พายน่ะชอบกินวุ้นอยู่แล้วนะคะใครชอบกินวุ้นเหมือนชิคกี้พายบ้างคะลองดูนะคะอร่อยมากค่ะวุ้นเย็นๆนะคะอร่อยมากวุ้นอ่ะกินแบบไหนก็อร่อยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากกินกับไอศครีมก็กินกับไอศครีมได้นะคะ ถ้าใครที่ชอบวุ้นนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้วุ้นด้วยนะคะนี่ค่ะ วันนี้ชิคกี้พายไม่ได้กินน้ำนะคะเพราะว่าในวุ้นเนี่ยมันจะมีน้ำในตัวอยู่แล้วนะคะชิคกี้พายไม่แน่ใจนะคะว่าเหลือกี่แก้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ชิคกี้พายอิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายจะสู้ๆให้กำลังใจชิคกี้พายด้วย ตอนนี้ชิคกี้พายอืดมากไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า กินหวานเยอะไม่ดีนะคะทุกคนคะแต่ไม่เป็นไรค่ะสำหรับชิคกี้พายชิคกี้พายชอบกินหวานค่ะชิคกี้พายจะพยายามกินให้หมดนะคะสู้สู้ เฮ้ยชิคกี้พายอิ่มมากเหลือกี่แก้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลือ12 What the fuck ติ๊ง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  What the fuck What the Fox say ดิ้ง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  What the fuck say พาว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  What the fuck say พาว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  ว้าวทุกคนคะเหลือ2ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิคกี้พายพยายามมากเลยนะคะ เลือกสีไหนดีแดงม่วงแดงม่วงแดงแล้วกันนะคะ หมดแล้วชิคกี้พายอิ่มมาก นี่ก็จะเป็นแก้วนะคะที่ชิคกี้พายกินไปเห็นไหมคะ โอ้ยขอโทษค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ถ้าใครที่ชอบกินวุ้นนะคะ กดไลค์ให้วุ้นด้วยนะคะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย